คนเราพอแต่งงานอยู่ด้วยกันไปนานๆความสัมพันธ์จะเปลี่ยนไปจริงๆหรอ
เอาเนี่ยอะไรของคุณเนี่ยฮะถึงก็ต้องไปกันเลยเหรอฮะ
ใช่เพราะฉันไม่อยากจะทนอยู่กับคุณอีกต่อไปแล้ว อ่ะแกสองคนมาก็ดีแล้วช่วยพาแม่เนี่ยไปบ้านพักคนชราหน่อยนะแม่ไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้แล้ว
ก็คุณทำอาหารให้ผมกินไม่อร่อยอ่ะผมก็แค่พูดนิดพูดหน่อยเนี่ยมันอะไรกันนักหนาฮะ
นี่ คุณเคยสนใจอะไรในบ้านบ้างไหมค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านเนี่ยเคยใส่ใจบ้างไหมไม่เคยแล้วเวลาฉันทำกับข้าวนะฉันก็ทำคนเดียวคุณนะนั่งรอกินเป็นผู้ชายเลยเห็นฉันเป็นคนรับใช้หรือไงฮะ
แม่ก็อายุเยอะปูนนี้แล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเพื่อนบ้านไม่เห็นว่าพ่อกับแม่ทะเลาะกันจนบ้านแตกเนี่ยเขาจะหัวเราะเยาะไหมและอีกอย่างเนี่ยถ้าแม่ทิ้งพ่อไปเนี่ยใครจะดูแลพ่อ
แล้วที่แม่ดูแลพ่อมา40 กว่าปีเนี่ยไม่พอหรือไง
โอ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมวันนี้มีแต่กับข้าวจืดๆทั้งนั้นล่ะเธอฮะ
ก็คุณเนี่ยกินอาหารรสจัดมากไม่ได้ไม่ใช่หรอ
มันก็ถูกแต่มันก็ต้องมีเผ็ดอะไรปะปนกันบ้างสิแล้วแบบนี้ใครจะไปกินลงเล่า
วันนี้ฉันปวดหลังอ่ะไม่อยากทำกับข้าวเยอะ
โอ้โหไอ้ปวดหลังของเธอน่ะมันเรื่องปกติแล้วปวดหลังแบบเธอนี่เขาเรียกเรื้อรัง นี่เนื้อหมูเธอเนี่ยทำไมมันแข็งอย่างกับหินแบบนี้อ่ะนี่ข้างหลังจะซื้ออะไรเนี่ยหัดเลือกเลือกดูบ้าง
นี่พ่อกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน
ทำไมพูดแค่นี้ต้องใส่อารมณ์ด้วยเหรอเดี๋ยวนี้ทำไมนิสัยแย่อย่างนี้อ่ะและอีกอย่างมีที่ไหนจะให้ผู้ชายทำกับข้าวให้กินอ่ะ
โอ๊ย
ดูก็ทำตัวนิสัยแย่จริงๆเลย
พ่อ พอแล้ว แม่ไปถือสาพ่อเลยนะพ่อพูดไม่ค่อยเป็นเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยพ่อเขาไม่ได้พูดอย่างที่คิดเลยนะ
คนที่ไม่ทำงานบ้านเนี่ย มีสิทธิ์ต่อว่าคนที่ทำได้ด้วยเหรอคะ
ชมมาว่าพ่อแบบนี้ได้ไง
ชมไม่ได้หมายถึงพ่อ ชมหมายถึงเทนนั่นแหละ
ชงนมให้ลูกอ่ะเอาน้ำร้อนล้างขวดหรือยังไม่งั้นเดี๋ยวลูกท้องเสียนะ และจะชงนมเนี่ยต้องใช้น้ำอุณหภูมิ70 องศานะถึงจะดี และถ้าชงเสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมเอามือแตะๆด้วยนะว่าอุ่นหรือร้อนไป
เทนมาชงเองเลยมา
ชมทำเลยแค่มีไปได้กอล์ฟกับเพื่อนอ่ะ
ถ้างั้นเนี่ยก็อย่าทำตัวมือไม่พายเท้าด้าน้ำได้ไหมอยู่เงียบๆก็ไม่มีใครเขาหาว่าเป็นใบ้หรอกนะ
เฮ้ยทำไมต้องโกรธกันด้วยอ่ะไม่เดี๋ยวนี้อารมณ์ร้อนยังไง
ชมไม่นะอารมณ์ร้อนอ่ะ
ชม เทนทำงานกลับมาเหนื่อยๆไม่มีข้าวกินมั้งเลยเหรอ
เงียบหน่อยได้ไหมลูกเพิ่งหลับอ่ะเดี๋ยวชมรีบทำให้กินน่ะ
เร็วๆหน่อยแล้วกัน หิวไส้จะขาด ชม ไปกวาดที่อื่นได้ไหมเนี่ยเธอโล่งลงข้าวหมดแล้ว พอเทนกินข้าวเสร็จเนี่ยเช็ดโต๊ะด้วยล่ะเชื้อโรคมันเยอะ
เทนมาทำเองเลยไหม
ไม่ว่างอ่ะมีธุระ
ไม่เคยช่วยทำอะไรสักอย่าง แถมยังชี้นิ้วสั่งนู่นนี่นั่น แล้วพอทำอะไรไม่ดั่งใจตัวเอง ก็มาทำให้คนอื่นเขาเสียใจ และยังไม่รับฟังเหตุผลของคนอื่นอีก
นี่ชม
นี่ ชมเทนเขาก็ไปทำงานหาเงินมาเหนื่อยเหมือนกันนะลูกเห็นใจเขาบ้างสิลูก
พ่อคะ ถ้าหนูเห็นใจเขาแล้วใครเห็นใจหนูเหรอคะ พ่อกับเทนเป็นหัวหน้าครอบครัวให้พวกเราก็จริงอะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีพวกเราที่คอย support อยู่ข้างหลังอะพ่อกับเทนจะไหวเหรอคะ พ่อรู้หรือเปล่าคะ อะไรที่ทำให้แม่เสียใจมากที่สุด นั่นก็คือทุกคนหวังพึ่งแต่แม่ แต่แม่ไม่สามารถหวังพึ่งจากใครได้เลยอะและยังไม่พอ ยังประชดประชันแม่ หาเรื่องแม่ต่างนานาอีกอะ ชีวิตคู่เนี่ยนะ มันไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งหรอก ส่วนเรื่องงานบ้านก็เหมือนกัน มันไม่ใช่หน้าที่ของผู้หญิงฝ่ายเดียว เพราะถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นนานๆเข้าเนี่ย ผู้หญิงอย่างเราจะคิดว่าอยู่ได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาพวกคุณหรอกค่ะ
นี่คุณ ที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็ต้องขอโทษคุณด้วยแล้วกัน
แม่ งั้นแม่ไปอยู่บ้านเทนสัก2-3 วันไหมเทนจะได้พาเที่ยวแม่จะได้ไม่เครียดไง
ก็ได้ เวลากลับจะได้มีคนมารับ
ที่รักครับผมขอโทษนะ
การที่คุณหวังพึ่งภรรยาของคุณ คุณอย่าทำให้เขาโดดเดี่ยว คุณต้องเป็นที่พึ่งสำหรับเขาเช่นกัน